นมอัลมอนด์ยอดนิยมขวัญใจหลายๆคนเนื่องจากเป็นเครื่องดื่มที่มีไขมันดีช่วยลดระดับไขมันไม่ดีได้ และยังมาพร้อมคุณค่าสารอาหารเปี่ยมล้น ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี อี และแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ช่วยเสริมสร้างสมองลดความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์และบำรุงผิวพรรณ นอกจากนี้ยังมีไรโบฟลาวินที่ช่วยเผาผลาญพลังงาน ดึงโปรตีนมาใช้และย่อยสลายไขมันที่สำคัญนมกล่องนี้ไม่ใช้ส่วนผสมของน้ำตาลแต่ใช้น้ำจากดอกมะพร้าวออร์แกนิก ซึ่งเป็นสารให้ความหวานจากธรรมชาติแทนค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ดีกรีชื่อนี้การันตีคุณภาพของผลิตภัณฑ์สำหรับคนรักสุขภาพ โดยเฉพาะนมพิสตาชิโอสูตรช็อกโกแลต ซึ่งผสมโกโก้คุณภาพสูงจากเบลเยียม ถือว่าเป็นนมพืชทางเลือกสำหรับผู้ไม่ดื่มนมวัวและไม่ต้องการบริโภคน้ำตาล บอกเลยว่าคุณจะต้องหลงรักนมพิสตาชิโอกล่องนี้แน่นอน เนื่องจากทุกความหวานในกล่องนั้นมาจากดอกมะพร้าวออร์แกนิก ซึ่งเป็นสารให้ความหวานจากธรรมชาติ อีกทั้งยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุนานาชนิด จึงเหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมอาหารและทานคีโต้เป็นอย่างยิ่งค่ะ น้ำนมอัลมอนด์รสโกโก้ผสมโปรตีนจากธัญพืชออร์แกนิก ยี่ห้อ Hooray เป็นอีกยี่ห้อที่ครองใจชาวคีโต้หลายคน เนื่องจากสารอาหารที่ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นโปรตีน แคลเซียมวิตามิน บี สอง บี หก บี สิบสอง และวิตามิน อี ไม่แต่งกลิ่นและแต่งรส อีกทั้งยังไม่มีคอเลสเตอรอลและมีไขมันอิ่มตัวต่ำ แถมไม่ใส่น้ำตาลแต่เลือกใช้สตีวิออดไกลโคไซด์หรือที่เรานิยมเรียกว่าหญ้าหวานเป็นวัตถุที่ให้ความหวานแทนน้ำตาล เรียกได้ว่าเน้นความเป็นธรรมชาติกันแบบสุดๆมั่นใจได้ว่าปลอดภัยในทุกหยดแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่ไม่ได้ชื่นชอบกลิ่นของนมอัลมอนด์มากนัก นมพิสตาชิโอยี่ห้อซันคิสถือว่าตอบโจทย์คุณได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เนื่องจากนมพิสตาชิโอจะกลิ่นอ่อนกว่านมอัลมอนด์มากพอสมควร นอกจากนี้ยังเป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพสำหรับผู้ที่แพ้นมวัว อีกทั้งยังมีคาร์โบไฮเดรตและแคลอรี่ต่ำ ปราศจากแลคโตสรวมไปถึงมีไขมันที่ดีที่เป็นตัวช่วยสำคัญในควบคุมน้ำหนักแบบคีโตเจนิก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ บลูไดมอนด์อัลมอนด์บรีส นมอัลมอนด์รสวานิลลาเกรดพรีเมียม ซึ่งคัดสรรอัลมอนด์แท้คุณภาพเยี่ยมจากแคลิฟอร์เนียมาเป็นส่วนประกอบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพ ซึ่งนมกล่องนี้อุดมไปด้วยแคลเซียมและวิตามินอี รวมทั้งมีแคลอรี่และไขมันต่ำ ปราศจากแลคโตสและถั่วเหลืองเพื่อให้ได้รสชาติและกลิ่นหอมละมุนของวานิลา ช่วยให้ดื่มง่ายอร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญคนที่แพ้นมวัวหรือถั่วเหลืองก็สามารถดื่มนมกล่องนี้ได้นะคะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด